สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคนะครับเรามาในเรื่องของบทสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังเกมนะครับแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ซึ่งก็จบกันไปเนาะในศึกยูโรปาลีกนะครับจริงๆผมจัดไปทั้งไลฟ์เมื่อคืนนะครับ ก็อาจจะมีบ่นไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็เชียร์แบบเต็มที่นั่นแหละนะครับมีเคาะประเด็นหลังเกมกันเข้าไปนะฮะถึงแม้ว่าจะเสียงแหบเสียงแห้งแต่ว่าก็มาอัดคลิปให้รับฟังกันนะครับในมุมมองของผมนะครับในช่วงเช้าๆกันไปนะครับ โอเคนะครับทีนี้เรื่องราวหลังเกมนะครับก็แสดงความยินดีกับเบียร์เรอัลด้วยที่คว้าแชมป์ได้นะครับส่วนแมนยูเราก็ต้องสู้กันต่อไปให้กำลังใจกันต่อไปถึงแม้ว่าจะแพ้เป็นพระรอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าซีซั่นหน้ายังมีครับสู้กันต่อไปนะผมก็เข้าใจแฟนผีเข้าใจนักเตะเข้าใจทีมนะครับยิ่งแฟนผีเนี่ยโอ้โห กระนำแหลกนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจครับมันก็ต้องมีเศร้ามีเข้าใจกันบ้างนะครับบางคนก็ถึงกับหัวร้อนก็มีเข้าใจหลายๆความคิดเห็นนะครับไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนะครับวงการฟุตบอลมันก็ต้องแบบนี้แหละนะฮะ โอเคนะครับเรื่องแรกโอเล่มีการให้สัมภาษณ์อย่างไรกันบ้าง โอเล่เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า หลังจากจบเกมเนี่ยภายในห้องแต่งตัวเนี่ยเต็มไปด้วยความเงียบมากๆครับ มันมีแต่ความผิดหวังครับแต่ว่านี่แหละคือฟุตบอลนะฮะ บางครั้ง มันก็ตัดสินจากการยิงประตูเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ เราต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้ แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าเราเนี่ยจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกเขา ทำให้เราเนี่ยต้องเจอกับงาน หนักมากๆนะครับก็คือหมายถึงเบียร์เรอัลนั่นแหละปิดพื้นที่ว่างได้หมดนะครับพวกเขามีเกมรับที่แข็งแกร่ง และเราเนี่ยไม่สามารถสร้างสรรค์เกมเพื่อสร้างโอกาส สำคัญสำคัญได้เลยนะครับได้มากพอ เราเล่นได้ไม่ค่อยดีนักนะฮะอย่างที่เราเคยทำได้ ผมคิดว่าเราเนี่ยเริ่มต้นเกมได้ดีนะแต่พวกเขายิงประตูได้ก่อนจากการยิงเข้าเป้าเพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เราผิดหวังครับที่เสียประตูจากลูกตั้งเตะอีกครั้งนะฮะนั่นคือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์ภาพรวมกันออกมา ก็ถือว่า เสียดายเสียใจนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ ต้องสู้กันต่อไปนะครับภาพรวมในเกมวันนี้เราสร้างโอกาสกันได้ไม่ดีด้วยนะครับต้องยอมรับ กับความผิดพลาดไม่มีโทษใครเป็นรายบุคคลครับ นะไม่มีโทษใครเป็นรายบุคคลแน่นอนทุกคนมีส่วนสำคัญในความผิดพลาดหมดนะครับแพ้ก็แพ้ทั้งทีมนะฮะโอเคนะครับนี่คือเรื่องแรก ส่วนเรื่องที่2นะครับ โอเล่ได้มีการให้สัมภาษณ์ย้ำอีกรอบหนึ่ง เป็นอะไรที่ชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ทีมเนี่ยต้องการเสริมทัพครับ แมนยูต้องการเสริมทัพราวๆ 2-3 คนอย่างที่บอกกันมาครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในส่วนของ11ตัวจริงแล้วก็ขุมกำลังภาพรวมของทีมครับ เพราะว่าซีซั่นหน้าก็ต้องเจองานหนักอีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการลุ้นแชมป์ ต้องการประสบความสำเร็จเราต้องเสริมทัพครับ นี่คือสิ่งที่โอเล่ย้ำกับบอร์ดรอบที่2ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ รอบที่2นะครับว่าต้องเสริมครับ 2-3 รายนะฮะเป็นการออกตัวที่ชัดเจนมากครับนานๆทีโอเล่จะพูดนะถ้าเรา ไปย้อนดูครับ โอเล่ไม่ค่อยพูดเลยครับแต่ว่า ช่วง2เกมหลังเนี่ย โอเล่พูดเป็นประจำครับว่าทีมต้องการเสริมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับนี่คือสิ่งที่เจ้าตัวขอมาก็อยู่ที่บอร์ดก็อยู่ที่สโมสรว่าจะจัดให้หรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะครับที่มีการพูดถึงกันนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนตัวว่าทำไมโอเล่เปลี่ยนตัวช้ามากๆนะครับ พลังโซเชียลแฟนบอลก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับซึ่งโอเล่มองว่านักเตะตัวจริงที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้สามารถทำประตูสำคัญได้นะครับ คือแบบมองตรงๆแล้วก็คือตัวจริงอ่ะมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่มองนะครับพวกกรีนบูธพวกแรดฟอร์ดเนี่ย เขามองว่ามันทำได้ดีอยู่แล้วคาวานี่บรูโน่เนี่ยนะฮะ นะเพราะฉะนั้น เขาก็ไม่เปลี่ยนตัวไง แต่ว่ามันน่าเสียดายตรงที่ว่าตัวจริงที่เขาคาดหวังเนี่ยกลับแบบมีคุณภาพที่ไม่ชัดเจนมากพอ นะ นี่คือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์เลยนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็บางรายเนี่ยก็เข้าใจว่าทำไมไม่ส่งลงอย่างเช่นเฟร็ดตั้งแต่ตัวจริงก็มีการตั้งคำถามกันออกมาเหมือนกันก็คือโอเล่บอกว่าเฟร็ดก็มีอาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องส่งลงเล่นในช่วงครึ่งหลังนั่นแหละนะครับบางรายก็อย่างที่โอเล่ให้สัมภาษณ์ไปนะครับเขาก็เชื่อมั่นว่า ตัวจริงทำได้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นตัวสำรองยังไม่จำเป็นที่จะต้องลง มานะฮะมาเปลี่ยนเกมในช่วงแบบเร็วๆเร็วๆสักประมาณครึ่งหลังปุ๊บเปลี่ยนเลยทำนองนั้นนะครับเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะ แล้วก็มีการชม แนวรับฝ่ายตรงข้ามอย่างเปาโตเรสแล้วก็ ราอูล อัลบิออลด้วยนะครับที่ประสานงานกันได้แบบยอดเยี่ยมมาก จัดการลูกครอสของเราได้แบบทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวใหญ่ด้วยนะฮะ ก็เปาโตเรสเนี่ยน่าสนใจจริงๆนะครับเปาโตเรสเนี่ยน่าติดตามแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรายชื่อที่แบบเทียบเท่ากับวารานไปแล้วนะถ้าเกิดแมนยูต้องการเสริมทัพนะฮะในตำแหน่งกองหลังตัวกลางนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับของแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าโอ้ผิดหวังแน่นอนครับผิดหวังเสียใจแน่นอนครับที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ครับแต่ยังเชื่อมั่นในเรื่องของการพัฒนาการของทีมนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราต้องเก็บความผิดพลาดครับมาปรับปรุงมาแก้ไขแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปในช่วงอนาคตนะครับหรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านะครับคือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับในเรื่องของฟุตบอลมันก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะฮะแต่ว่า เราเนี่ยคาดหวังไว้เหมือนกันนะครับว่ามันต้องสำเร็จให้ได้แต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้ก็ต้องว่าการแก้ไขกัน ว่ากันใหม่นะครับนะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องของหลังเกมก็ประมาณนี้แหละนะครับเรื่องอื่นๆนะฮะมีอะไรน่าสนใจเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เอริกบายี่นะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะฮะผ่านเดอะไทม์นะฮะซึ่งเหมือนกับไปเปรยมาเหมือนกันว่า เรื่องของอนาคตของเขาถึงแม้ว่า จะต่อสัญญาแล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอเหมือนกับที่เคยเป็นมา เขาก็พร้อมที่จะพิจารณาทางเลือกอื่นหรือว่า พิจารณาการย้ายออกจากทีมนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เอริกบายี่ให้สัมภาษณ์มานะฮะภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับการที่นักเตะ มีความฟิตแล้วแล้วก็ตัวเองเนี่ยนั่งสำรองบ่อยๆมันก็เกิดขึ้นได้แบบทุกคนอยู่แล้วนะครับก็คือต้องการโอกาสฟิตแล้วต้องการโอกาสแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นก็ มันก็จะอยู่ไปทำไมถูกไหมครับบางคนอาจจะ อยู่ต่อไปได้นะครับแต่ว่าอีริกบายี่เขาก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็คือขอย้ายดีกว่านะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วไม่ได้ลงนะครับ ถึงแม้ว่าจะต่อสัญญาก็ตามนะฮะเพิ่งต่อไปก็ตามนะครับ นี่คือสัมภาษณ์ก่อนเกมเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องราวของลาฟินยากันหน่อยนะครับลาฟินยาซูเปอร์สตาร์ตัวเก่งของลีดยูไนเต็ดเนี่ยก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็ Liverpool อย่างหนักนะครับ ในช่วงหลายเดือนก่อนนะฮะเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเขาก็บอกว่าเขาได้ยินข่าวมาอยู่นะ เกี่ยวกับ Liverpool แล้วก็แมนยูเนี่ยแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าได้มีการ รับชมได้มีการแบบเติบโตมากับสโมสรเหล่านี้นะครับอย่างเช่นเขาก็เคยดูเวลลูนี่รุดฟานิสเตอร์ลอยโรนัลโดมาก่อนนะครับส่วน Liverpool เนี่ยก็เคยดูเจอราร์ด นะเคยดูอองลีของอาร์เซนอลเคยดูเดโก้เคยดูแลมพาร์ดของ chelsea มาก่อน แต่ว่าสุดท้ายครับถึงแม้ว่าเขาจะชอบอย่างไรเติบโตมาจาก สโมสรดังๆที่ว่ามา อย่างไรก็ตามแต่ว่าสุดท้าย เขายังมีสัญญากับลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เขายังมีความสุขดีกับลีดยูไนเต็ดนะครับนั่นคือสิ่งที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับก็คือไม่น่าจะย้ายแหละยังมีความสุขดีนะครับ ส่วนเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดครับมีข่าว gossip กันออกมาจากกันโชเมกาโต้นะครับสื่อของอิตาลีครับเป็นข่าว gossip ออกมานะครับว่าโฮเก้เมนเดสครับเอเย่นของโรนัลโดมี2 option ให้เลือกครับในเรื่องของการที่ถ้าเกิดโรนัลโดเนี่ยต้องการย้ายออกจากยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหนึ่งในปลายทางเนี่ยมี PSG นะครับ2มี Manchester United เป็น option 2ทีมให้เลือกนะครับ PSG เนี่ยก็มีเรื่องของความสุ่มเสี่ยงที่จะ เสียกำลังหลักอย่างเคยันเอ็มบัปเป้นะครับเพราะว่ามีข่าวการย้ายทีมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเสียเอ็มบัปเป้ไปก็อาจจะดึงโรนัลโดเข้ามา ส่วนแมนยูเนี่ยนะครับ ก็มีแนวความคิดเหมือนกันว่าจะเซ็นโรนัลโดกลับมายังถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลายๆส่วนก็มีเหตุผลที่เจาะจงกันไปนะฮะก็นี่คือการเล่นข่าวออกมาจากกันโชเมกาโต้นะครับว่า เมนเดสเนี่ยพยายามที่จะหาทางเลือกให้กับโรนัลโดก็คือแมนยูกับทาง PSG นั่นเอง ส่วนเรื่องราวของจาดอนซานโชกันนะครับจาดอนซานโชมีอะไรน่าสนใจนะครับ ล่าสุดสปอร์ตบิลนะครับได้รายงานกันออกมาว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยได้มีการมองหาตัวแทนจาดอนซานโช เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เล็งที่จะ คว้าตัวอีโกเน่นะครับอีโกเน่ซึ่งเป็นแข้งของสโมสรลิวนะฮะซึ่งจะมาเป็นตัวแทนของซานโชสไตล์ก็คล้ายๆกันเลยนะครับเป็นตำแหน่งเหมือนกันด้วยนะครับแน่นอนอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับซึ่ง ทางอีโกเน่เนี่ยเพิ่งคว้าแชมป์กับลิวไปหมาดๆนี่เองนะครับนะหลังจากจบซีซั่นที่ผ่านมานี่แหละนะฮะส่วนซานโชเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ามีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมนะครับซึ่งทางดอร์ทมุนด์ก็อนุญาตครับ อนุญาตให้จาดอนซานโชย้ายทีมได้เลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ไม่ปิดกั้นอีกต่อไปแล้วนะครับจะไม่ดึงเชิงอีกต่อไปแล้วครับแต่ว่าต้องมาในราคาที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเท่านั้นนะนั่นคือการเล่นข่าวกันออกมาจากสปอร์ตบิลครับ สื่อชื่อดังของเยอรมันก็เชื่อถือได้ในระดับ พอสมควรเลยนะครับอีกกระแสหนึ่งครับมีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่าตอนนี้ อาจจะโดนปาดหน้าก็ได้ครับเพราะว่า chelsea เนี่ยก็กำลังพิจารณาการปล่อยตัว คอรัมฮัสสันโอดอยอยู่นะครับซึ่ง chelsea เนี่ยพอปล่อยแล้วจะไปซื้อจาดอนซานโชเข้ามาเพิ่มเติมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ตามข่าว gossip ที่ออกมาแล้วก็เขาบอกว่าทีเนี้ย ทาง chelsea เนี่ยก็อาจจะเอาโอดอยเนี่ยที่กำลังพิจารณาการปล่อยตัวเนี่ย ไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอการซื้อตัวซานโชด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับคือพูดง่ายว่าเอาโอดอยบวกกับเงินซื้อซานโชซึ่งดอร์ทมุนด์เองนะครับตามข่าวจากยูโรสปอร์ตเนี่ยเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์เองก็สนใจโอดอยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเสนอที่ก็น่าฟังนะ โอดอยบวกกับเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็ดอร์ทมุนด์ต้องการโอดอยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าฟังมากๆอยู่ที่ จะมีการเจรจาอย่างไรในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสที่ chelsea จะปาดหน้าเหมือนกันครับตอนนี้กระแสข่าวออกมานะ เรามาปิดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับกระแสหรือว่า reaction หลังเกมครับก็มาดูหน้าตาของบรูโน่กัปตันทีมของเรานะครับผิดหวังนะครับผิดหวังนักเตะทุกคนผิดหวังครับ แล้วก็แฟนบอลผิดหวังนะครับแต่ว่าเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปเนาะเรา เป็นได้แค่พารองก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปอ่ะ มันแบบไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แล้วนะครับมันจบไปแล้วอ่ะพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ นะมันก็อารมณ์มันก็ทิ้งไว้แค่ตรงนั้นพอนะครับแล้วก็มาว่ากันใหม่ ปรับปรุงทีมนะครับสร้างทีมใหม่นะครับพัฒนากันต่อไป แก้ไขจุดบกพร่องแก้ไขข้อผิดพลาดที่เรา เคยผิดพลาดไปแล้วก็เอาสิ่งนี้มาเป็นกำลังใจผลักดันนะครับให้เราไป ฮึกเหิมในช่วงซีซั่นหน้าเรื่องของการคว้าแชมป์หรือว่าลุ้นแชมป์ต่างๆกันไปในแต่ละถ้วยนะครับก็หวังว่านักเตะทุกคนจะกลับมาเข้าสู่เส้นทางอีกครั้งได้นะครับอย่าแผ่วแล้วกันนะฮะอย่าแบบว่าเฮ้ยแพ้แล้วแล้วก็แบบ แผ่วแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจเล่นแล้วนะครับคือแบบเราไม่ประสบความสำเร็จอะแต่ว่า เราก็ต้องสู้อะนะครับนะเหมือนกับหลายๆทีมอะนะ ผมไม่อยากยกตัวอย่างเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ดูนะครับอยากให้ดู Liverpool นะฮะ Liverpool เคยผิดพลาดแบบนี้เหมือนกันนะครับ นะแฟนบอลบางคนของ Liverpool ก็มาคอมเมนต์ดีๆนะครับ มาคอมเมนต์เหมือนกันผมตามอ่านอยู่นะครับแฟนบอล Liverpool ก็มาคอมเมนต์เหมือนกันว่าก่อนที่ Liverpool ของพวกเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นะครับเขาก็แบบนี้แหละเป็นพระรองมาก่อนก่อนที่จะมาคว้าแชมป์ต่างๆกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมนะครับนะที่ก็ มีแฟนบอลมาคอมเมนต์ในเชิงแบบนี้เหมือนกันก็ขอบใจมากๆนะฮะที่เข้าใจความรู้สึกแล้วก็ มาให้กำลังใจแมนยูที่มีความผิดพลาดนะครับนะในเกมดังกล่าวจริงๆ เนาะมันก็เต็มที่แล้วนักเตะนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจหน่อยนะครับในเรื่องนี้นะแต่ก็เข้าใจอารมณ์แฟนบอลนั่นแหละนะว่าโวยวายเป็นธรรมดาเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับนี่คือภาพของบรูโน่ครับที่ น้ำตาคลอเลยนะครับแล้วก็ ทางสโมสรมีการประกาศว่านักเตะ ของแมนยูโดนเหยียดผิวนะครับเพิ่มเติมนะ ก็ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ คือเราโวยวายก็อยู่ในขอบเขตครับวิจารณ์ในเรื่องของผลงานไปนะครับแต่ว่าอย่าไปถึงขั้นเหยียดผิว หรือว่าไปด่าทอแบบนั้นเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องดีนะฮะ นี่คือสิ่งที่สโมสรประกาศออกมาด้วยนะครับยืนยันนะฮะ แล้วก็นี่ครับมาดู reaction หลังจากเอสันคาวาดี้ทำประตูหน้าตาของโอเล่ก็ ถึงแม้ว่าไม่ได้ดีใจแต่ว่ามีหน้าตาออกมาประมาณนี้ครับก็เหมือนกับยังไม่ดีใจถึงขีดสุดนะเพราะว่าทีมก็ยังแบบ ยังไม่สามารถรักษาโมเมนตัมได้ระหว่างเกมนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นดีแต่ว่าสกอร์มันก็เสมอกันอยู่ไงนะฮะก็อาจจะไม่สุดเหวี่ยงนะครับ แล้วก็นี่ครับมี action โอเล่โวยวายนักเตะด้วยนะครับก็ ยังไม่ทราบแหละว่าเป็นจังหวะไหนที่ชัดเจนไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่น่าจะเสียประตูแล้วก็นักเตะแมนยูก็โดนบาร์กไปมันเป็นปัญหาจากจุดเดิมๆนั่นแหละก็คือการประกบตัวการ ตั้งโซนแนวรับลูกกลางอากาศลูกนิ่งต่างๆที่เราทำกันได้ไม่ดีนะครับโอเล่ก็มีการโวยกันไปนะครับเนี่ยคาวานี่ก็ออก action เหมือนกันนะเมื่อวานนะฮะ นะ แล้วก็นี่ครับ เรื่องของ การที่เบียดกระแสแฟนบอลเหมือนกันเรื่องของการเซฟลูกจุดโทษนะครับคือ DKR เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟลูกโทษไม่ดีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ด่า DKR นะผมคิดว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วอย่างที่ว่ากันไปครับแต่ว่ากระแสแฟนบอลที่ผมเอามาให้ดูเฉยๆว่า แฟนบอลบางส่วนนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอก บางส่วนเนี่ยนะฮะก็มีการมองว่าทำไม ทางโอเล่ไม่เปลี่ยน ดีโน่ลงมานะครับเปลี่ยนดีโน่ลงมาเซฟลูกโทษนะครับทำนองนั้นเนาะก็มีการ มองมุมมองที่แตกต่างกันออกมานะครับเพราะว่า DKR เซฟลูกโทษเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ค่อยดีนะฮะเราทราบกันดีอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับก็เอามาให้เราฟังกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันครับสู้กันต่อไปครับแฟนผีอย่าเพิ่งท้อนะครับเชียร์กันต่อไปนะฮะไว้ว่ากันซีซั่นหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ